เดี๋ยวแป๊บนึงครับ แป๊บนึงนะครับ นี่เป็นภาพประวัติศาสตร์เลยนะ ไม่เข้าเหรอ โอ้ พี่เข้าเลยไปพี่นั่งหน้าเลยไปพี่ทหารพรานนั่งหน้า โอ้โหเดี๋ยวไว้แชร์ดีกว่าไอโฟน2เครื่องก็พอแล้วไป เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บพี่ทหารพรานเข้าเลยไปเลยเดี๋ยวผมจะถ่าย ไม่เป็นไรอ่ะพนมมือนะครับพนมมือนะครับพนมมือ พนมมือนะครับพนมมือไว้ก่อนนะ อีกกล้องหนึ่งนะครับ แป๊บนะครับ เพิ่งนะครับพนมมือก่อนนะ เรียบร้อยครับ ภาพประวัติศาสตร์ได้ถูกถ่ายไว้แล้วฮะณพิพิธภัณฑ์แม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับท่านผู้ชมครับและนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ รวมถึงทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวที่มีการถ่ายรูปร่วมกันนะฮะของพี่น้องประชาชนที่มาใส่บาตรเป็นครั้งแรกนี่โดยการหัวคิดของพี่ลุงเลยนะนี่ลุงสุพรรณแม่ผมคิดอยู่แต่ผมไม่กล้าพี่ลุงนี่เฉียบขาดจริงๆนะฮะมาบอกมาสักครู่นี้ก็เป็นที่มาของภาพประวัติศาสตร์ภาพนี้โดยที่ไม่มีผมด้วยโอ้โหเหลือเชื่อเดี๋ยวส่งไปให้
ที่ไม่มีผมด้วย
โทรศัพท์ใคร ไม่ได้เดี๋ยวส่งให้พอดีใช้ iPhone
ใช่ค่ะ ส่งให้พี่อยู่ในกลุ่มของหลวงตาชื่อนี้ส่งได้ไหม
พี่ พี่อยู่ได้ใช่ไหม
เพราะเป็นต่อจากแม่กับตัวมาตั้งแต่วันก่อนแล้วค่ะ
อ๋อคนนี้เองที่คุยกับผมส่งมาผมบิ๊กบังไง
อ๋อ
ส่งมาเลย ว่าใครแหมถ่ายรูปเลยมาถ่ายรูปด้วยกันมาแล้วส่งไปเลย
เนี่ยค่ะได้ส่งหมดเลยไหมในกลุ่มอ่ะเนาะ
เลยเราถ่ายรูปเซลฟี่ก่อนดิมาตรงนี้ก่อนมาพี่ป๊อกมา
เราถ่ายให้ เราถ่ายให้
ถ่ายรูปพี่ลุงมาถ่ายรูปร่วมกันไปมาตรงนี้มา
เราถ่ายให้ก็ได้พี่
ตรงป้าย ดีกว่าเว้ยตรงป้ายมาตรงป้ายมา
เราถ่ายให้
ไม่เคยได้ถ่ายรูป
ใช่ช่างภาพจะไม่มีรูป
สักทีไม่ได้ถ่ายโอ้นี่พระคุณเจ้านะครับ สาธุอนุโมทนาบุญครับ
โมทนาบุญครับ
นะครับตั้งกล้องนี่ไลฟ์สดอยู่ด้วยมาเราไปยืนตรงป้ายเลยมา เดี๋ยวขอให้แม่ ขาวมาถ่ายรูปให้หน่อยจ้ะ
เขานี่วิ่งไปตั้งแต่แม่กับตัวแล้วก็ไม่
มาถ่ายหน้ากาก ออกเลย
หน้ากากออกแป๊บเดียวไม่เป็นไร
แล้วนั่งมาติดกันเลยมา คอนเทนต์เหรอ ได้อยู่ได้อยู่
เคาะเหรียญเคาะสายสิญจน์ท่านไม่ได้ทำ
รถยังไม่มา
พยายาม
หนึ่งสองสาม กันเหนียวกันเหนียว
ปฏิบัติอย่างเดียว
หนึ
ขอบคุณพี่น้องท่หารผ่าน
งสองสาม
ขาขาดไม่เอานะหัวขาดไม่เอา
ไม่ขาดครับไม่ขาด
ขาไว้นะ
ทหารผ่านที่ 36 ก็
หนึ่งสองสาม
ขอเต็มเต็มเต็มนั่นน่ะเต็มเต็มหน่อยเหยียบมาหน่อยเดินมาหน่อย
เส้นทาง
อ๋อขึ้นตัวไหม
ครึ่งตัวเลยเฉพาะป้ายกับคนครึ่งตัว
จะได้เห็นตัวหนังสือชัด
พยาบาล
คนครึ่งตัวนะแล้วก็ป้าย
ให้เดินทางปลอดภัย
ขึ้นตัวได้ตัวหนังสือ
ครึ่งตัวกับป้ายพอ
โอเคโอเค
จ้ะ แม่เสลียงจับมานิดนึงมันจะได้เห็นว่าแม่เสลียงย่อตัวนิดได้ไหมมันจะได้เห็นว่าแม่เสลียง
ได้ไหมได้ไหม
มันจะได้เห็นว่าแม่เสลียง ย่อนิดนึงมันจะได้เห็นว่าแม่เสลียง นี่เต็มตัวก่อนนะคะหนึ่งสองสาม นี่ครึ่งตัวได้ชัดๆเดี๋ยวพี่
ในยังจะถ่าย ระวังเรื่องถ่ายรูปนะครับ
จะเพิ่งไป พี่ออกก่อน
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรไม่เป็นไรจะได้
หนึ่งสองสาม อย่างชัดเลยดู
ขอบคุณครับแม่
ปากลองดูสิ
สวยอยู่แล้วล่ะนะมือถึงอ่ะแม่
พรุ่งนี้จะขึ้นเจ้าที่ด้วยค่ะ
อ๋อสาธุฮะ
ตรงนี้
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะฮะไลฟ์สดอยู่ด้วยแม่นี่ยังมีคนดูเป็นภาพประวัติศาสตร์แล้วหลวงตาไม่เคยนิมนต์หลวงตาท่านถ่ายรูปร่วมกับพี่น้องประชาชนนะฮะ
แม่
ตลอดนะครับทุกคนที่มานั่งใส่บาตรนะโอ้โหนี่เป็นร้อย
ขยับนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวพี่น้องที่ดูด้านล่างอยากจะถ่ายรูปนะครับเดี๋ยวนิดหนึ่งนะครับ
นะครับ โอ้โห สวยงามจริงๆภาพนะฮะ
อยากได้ภาพ
เดี๋ยวก็จะจัดแถวนะครับแล้วก็หลวงตาบุญชื่นก็จะเดินจาริกธุดงค์นะครับจากพิพิธภัณฑ์เนี่ยเข้าโรงพยาบาลแม่เสลียงทันทีนะครับเพราะว่าเดี๋ยวท่านต้องไป ตรวจรักษานะครับแล้วก็เตรียมความพร้อมวันนี้นะครับเพื่อพรุ่งนี้จะส่องกล้องนะครับก็นี่เป็นภาพบรรยากาศสดๆนะครับอีกหนึ่ง EP นะครับเดี๋ยวเราจะส่งหลวงตาบุญชื่นเข้าโรงพยาบาลกันนะท่านจะเดินเข้าโรงพยาบาล นะครับ คืนนี้ท่านก็จำวัดที่โรงพยาบาลนะฮะ นี่ก็ถ่ายรูปร่วมกับเจ้าที่นะครับ สาธารณสุขนะครับ แป๊บนะแป๊บหนึ่งนะกล้องผมด้วยนะครับเดี๋ยวไปลงในเพจด้วยนะครับ
ให้พี่ถ่ายไหม
ศิวสันต์นั่งตัวตรง ครับผมสวยงามครับผมเรียบร้อยครับ นี่ฮะพี่น้องประชาชนก็มานั่งรอนะครับตอนนี้ เดี๋ยวหลวงตาท่านเก็บเครื่องขัดบริขารท่านก็จะเดินจาริกธุดงค์ต่อทันทีนะครับ
เดี๋ยวสักครู่หลวงตาท่านจะ
ไปไปเดี๋ยวไป
เดินออกให้พรพวกเรานะครับในช่วงเช้านะครับ
อาจารย์พี่มิมี่ลากลับและลงทานลากลับ
โอ้ในโรงทานเอาโรงทานก็มาไม่เป็นไรครับพี่โรงทาน
ตามมา2 วัน ไปเลย เดี๋ยว ต้องขึ้นไปก่อน ไม่เป็นไรหนูถ่ายเลย
ค่ะ
เดี๋ยวพี่แป๊บนะเดี๋ยวให้ลงทานลาก่อนนะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวทางหมอแล้วก็ลงทานก่อน แป๊บหนึ่ง นึกว่าใครนั่งอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
โอ้คุณหมอก็นึกว่าใครไม่ถ่ายมาเลย
เมื่อกี้พี่ก็นั่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออไม่รู้จักกันนะไม่ได้ทักกันก่อนนะ
ได้ยินแต่เสียง วิ่งไปวิ่งมาตั้งแต่วันที่12 13เป็นงานวันเด็กด้วยค่ะ
คนเยอะมาก
ขออยาก
เดี๋ยวให้ลงทาน
เอาเดี๋ยวลงทานนะครับลงทาน เป็นหลวงตาท่านจะเมตตาตลอดเลยนะครับบางทีท่านก็
แม่สอดมันได้หลวงตา
จะลุกแล้วนะครับแต่ก็
ที่หามือ
อันนี้เป็นโรงทานที่มาตามหลวงตาโดยตลอดเหมือนกัน เมื่อวานนี้ก็มีชุดมาให้พี่น้อง ลูกหลานนักเรียนโรงเรียนจอมแจ้งก็เยอะเหมือนกัน
ตอนเย็นไม่มาแล้วหลวงตา กับ วันศุกร์น่าจะมาวันศุกร์ เดี๋ยวตามหลวงตาไปแล้วก็เอาผ้าห่มมาให้หลวงตาแล้วแจกนักเรียนอยู่บ้านตะปูที่หลวงตาบอก
บ้านแม่ตะปูที่อยู่บนเขาครับปู่ เขาจะเอาผ้าห่มไปแจกให้ปู่
เดี๋ยวถ่ายให้คุณหมอ ค่อยส่งใน
สุดท้ายจริงๆน้องๆทหารพราน
หาวิธีส่ง
น้องๆทหารพราน มาเอาน้องๆทหารพรานชุดดำมารับภาพจากหลวงตาสักหน่อยเร็วๆนี่ผมจัดให้แล้วนะ เอาเร็วๆด้วยเร็วๆด้วยทหารพรานเร็ว
ไม่ลืมเราไม่ลืมเราหรอก ไม่ลืมหนูหรอก
เอาเร็วๆขึ้นมาเลยทหารพรานเร็วๆถ่ายรูปด้วยนะครับเอารักษามาตลอด
ทหารพรานแล้วก็
ห้ามลืมหนูนะ
ไม่ลืมไม่ลืมเดี๋ยวพี่ปิดท้ายเลยจ้ะพี่สาว
เอาเร็วๆนะครับเดี๋ยวหลวงตาจะเข้าโรงพยาบาล
เจอกันแต่ในไลน์อย่างเดียวนะ
เอาขึ้นมาเลย
อยู่ในไลน์
เฮ้ยนี่ทหารพรานหญิงนะ
พี่นั้นไม่เอาเหรอมาดิมาถ่ายรูป
กล้อง
กับหลวงตาหน่อยนะ
กล้องพี่สวยกว่าผมแน่
ทหารพราน
กล้องพี่ดี
ค่ะ
เนี่ยอาจารย์นั่งเลยเด็
เอาเร็วๆเร็วๆเร็วๆของพวกออกไป แบ่งคนละครึ่งนะครับเดี๋ยวให้หลวงตาอยู่ตรงกลางเด้อ จัดเองครับจัดเอง จะเป็นภาพที่สวยงามมากเลยภาพนี้นะครับ สวยงามจริงๆนะครับ
ถ่ายด้วยเลยนะคะ พี่เอากล้องถ่ายนี่เลย
ขอเป็นชุดสุดท้ายนะครับชุดสุดท้ายนะครับชุดนี้ เดี๋ยวเอาไปไว้ที่ฐานเลยนะครับ
การอบตที่จัดสถานที่คน
โอ้ก็ท่าน รองนายกอะไรนะครับที่มาเอาภาพสุดท้ายนะครับที่มาวันนี้ ท่านรอง
รองปลัดค่ะ
เดี๋ยวได้เลยสถานที่แห่งนี้เกิดขึ้นได้เพราะทีมงานเทศบาลนะครับเป็นเห็น ไหมครับ หลวงตาท่านจะเมตตาตลอดเลย ขอพนมมือสักท่านะครับทหารพรานพนมมือ
ธนู02
นี่ดูแลหลวงตามาโดยตลอดนะครับพี่น้องทหารพรานเรา
พี่ผู้หญิงข้างหลังถ่ายรูป
นะครับพี่น้องทหารพรานเรา
ธนู02จะเทพสิงห์
อ้าวเสร็จยังครับชุดสุดท้ายนะครับทีมเทศบาลนะครับที่จัดสถานที่แห่งนี้นะครับทั้งสองเป็นตัวแทนเห็นท่านรองนายกนะครับมาด้วยอยากได้ภาพนะครับเอาเชิญแล้วมีสองท่านเนาะ สองท่านคนละนี้เลยให้หลวงตาอยู่ตรงกลาง และพอนะครับที่นี่พอขออนุญาตนะครับ ให้หลวงตาท่านไปพักผ่อนนะครับ
คนละฝั่งเตียงคนละฝั่งเตียงเลย
ให้หมอท่านได้ดูแล
พอครับพอแล้วพี่ถอยหลัง
เอาเลยนะครับ เห็นไหมครับ
เดินหน้ามาหน่อยอย่าไป
ท่านนายกไม่มาก็ไม่ได้ภาพสวยๆอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวขาป๋าออกนิดนึง ครับของกล้องนะครับพนมมือครับพนมมือถอดหน้ากากด้วยถอดหน้ากาก
เสือช่วยกันเก็บเลยนะครับเสือช่วยกันเก็บ
ถอดหน้ากากหน่อย
เดี๋ยวถ้ามีบุญจริงๆเย็นนี้อาจจะมีลานธรรมที่นี่เกิดขึ้นอีกนะครับ
เร็วเร็วเร็วมาเร็ว
มีลานธรรมที่นี่เกิดขึ้นอีก
แล้ว4 5ใบแล้วโอเคครับเรียบร้อยโอเคมาก
ขอบคุณมากนะครับทีมเทศบาล หันหลังไปเดี๋ยวตาจะเคาะให้อีกโอ้โหได้หลายเด้งขนาดนี้ ครับผม ขอบคุณมากนะครับทำให้ที่นี่เกิดขึ้นได้
โมนาบุญนะครับ เดี๋ยว พี่น้องคณะศรัทธาที่นั่งรอนะครับเดี๋ยวถอด หมวกนะครับถอดหมวกนะเดี๋ยวหลวงตาท่านเดินแล้วนะครับถอดหมวกรับพรนะครับ
หลังอะไร
เดี๋ยวผมเอากล้องผมถ่าย
โอ้โหจำไม่ได้เลขที่บัญชีก็บอกแล้วหันหลังอีกหันหลังให้เขาหน่อยถ่ายด้านหลังผมอย่างเดียวไม่ได้ด้านหน้าเลยเว้ย เนี่ยหัวมุมนั่นน่ะหัวมุมนั่นน่ะ
ปู่ครับขอไปให้ลงทานนะครับวันนี้เนาะขอเป็นไปให้ลงทานนะครับให้เขาไปกินบนรถแก้วเดี๋ยวให้กุ้งเก็บไปครับ กุ้งเดี๋ยวกุ้งเก็บครับกุ้งเก็บกุ้งอยู่นี่ ให้ลงทานครับ ให้ลงทานเข้าไปเราอยู่ตลอด พี่ทำมารับก่อนมาเร็วมารับของมงคลหลวงตาไป อนุโมทนาบุญด้วย ให้ลงทานพี่ ไปแบ่งกันลูกๆอ่ะไปเนี่ยของมงคลข้าวก้นบาทไม่ได้กินไม่ทันเมื่อเช้า สั่งข้าวห่มมา200ผืนจะไปทำ บ้านแม่ตะปูถวายหลวงตา แม่ตะปู ที่อยู่บนเขาอ่ะ สาขาแม่ตะปู นะครับหลวงตาบุญชื่นเริ่มเดินธุดงค์แล้วนะครับนี่ โมทนาบุญนะครับ เงยหน้านะถอดหมวกนะครับเงยหน้าเลยไม่ต้องก้ม ไม่ต้องก้มจ้ะไม่ต้องก้ม
เงยหน้าขึ้นนะครับเงยหน้าขึ้นเลย
นี่เป็นการเดินจาริกธุดงค์ครั้งแรกที่สะพายบาตรไม่ใส่ย่ามนะครับนี่ โมทนาบุญนะใครดูEPนี้โชคดีมากนะครับ
ลงมือเลยนะครับ
อาจารย์ขอภาพใบครับเดี๋ยวแป๊บนะครับแป๊บนึงขอใบนะครับขอเอาละ โอเคขอบคุณครับผม
มือขึ้นเลยนะครับมองหน้าหลวงตาเลยนะครับมองเลยมองหลวงตาเลย
อะไร อันนี้ถวายไหมแม่ถวายไหม
มองเลย หลวงตาเลย
มันติดกับกระเป๋าเอากระเป๋าออกก่อนมันติดกับกระเป๋า
ถวายนะครับเนาะ
กระเป๋าไว้ข้างๆเอากระเป๋าไว้ข้างๆเอากระเป๋าไว้ข้างๆก่อนนั่นแหละจ้ะ
โอ้โย
กระเป๋านี่เอาออกเลยก็ออกเลยกระเป๋าออกกระเป๋าออกไปท่านไม่เคาะให้กระเป๋าไม่เคาะไม่เคาะไม่เอา
น้ำยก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 กระเป๋าไม่แน่ไม่เอา น้ำไม่เอากระเป๋านะครับไม่เอากระเป๋า
เอาออก
อะไรครับในกระเป๋าน่ะ น้ำเนาะ
น้ำยกน้ำเลย
น้ำได้ยกน้ำได้นะครับยกน้ำได้
ถอดหมวกด้วยถอดหมวกด้วยแม่ถอดหมวก ถอดหมวกเลยนะครับถอดหมวกเลย
อ้าว เดินไปส่งหลวงตาที่โรงพยาบาลก็ได้นะครับเดินตามมาเลยไม่เป็นไรครับ ลงมือขึ้นครับให้ถึงนะครับให้ถึง ขยับเข้ามาเลยนะครับ เห็นไหม
อย่าไปหน่อยถอยหลังไปนิดนึงเข้าแถวหน่อยเดี๋ยว ท่านจะได้ไม่ต้องเดินหลบ
เอา
ถ่ายเสร็จแล้วออกเลย
ยกขึ้นน้ำนะครับ
ต้องไวต้องไว
ยกขึ้นอย่างนี้แหละครับหลวงตาจะไม่ได้ก้มนะครับหลวงตาจะ
จ้ะถ่ายต้องเดินด้วยนะถ่ายต้องเดินด้วยครับ
ตาท่านเมตตาทุกคนนะครับเมตตาทุกคนเลย
เดินด้วยจ้ะเดินด้วยเดินด้วย เดินด้วยเดินด้วยถ่ายด้วยอย่าหยุดอย่าหยุดเดินด้วยถ่ายด้วยอย่าหยุดอย่าหยุด
พี่ขยับนิดหนึ่งลายนี้เดี๋ยวข้างหน้าเขาจะถ่ายรูปอยู่ขยับเข้ามาห่างนิดหนึ่ง
อย่าหยุด ถ่ายได้ต้องเดิน
ที่ผู้หญิงนะครับขยับนิดหนึ่งทางโน้นจะถ่ายรูปอยู่นะครับ
จ้า
เดี๋ยวเป็นช่องลายนี้ด้วยนะครับ อันนี้กระเป๋าไม่เอากระเป๋าไม่เอาเก็บ
กระเป๋าตังค์ไม่เคาะนะ
ไม่เคาะกระเป๋าไม่เคาะกระเป๋า
เงินไม่เอานะไม่ถวายนะครับไม่ถวาย
เดี๋ยวถ้าใครถวายหลวงตาเคาะแล้วผมเอาเลยนะ ผมลูกศิษย์เอาเลย ครับ เดี๋ยวความสวยๆบรรยากาศเนาะ
ถวายไหมครับถ้าถวายอันนี้ถวายด้วยไหม
ยกขึ้นนะครับยกขึ้นยกขึ้น
ค่ะ
ถวายด้วยไหม
อันนี้จะให้เพราะว่าลูกหนูดูรถ
อ๋อไม่ได้จะไม่ได้ไม่ทำไมถ้าไม่ถวายท่านไม่เคาะให้นะไม่ได้ถวายต้องเอาออก ไม่ได้ถวายอาจารย์ไม่ได้ถวาย
เราก็ได้อยู่ ยกขึ้นเลยยกพร้อมกันเลยยกพร้อมกันเลย
เขาไม่ถวาย ต้องเอาออกต้องเอาออกจ้าท่านไม่เคาะให้นะผมบอกแล้วไม่เชื่อเอา
เอาไว้นี่ก็ได้ไว้นี่ก็ได้หลวงตาจะก้มตรงนั้นไม่เป็นไรโอเคนะครับไม่เป็นไร
หมวกออกก่อนเอาหมวกออกก่อนหมวกเอาออกนะเอาหมวกออกหมดเลยนะ
โอเคนะครับ
เอาหมวกออกนะครับปัจจัยไม่ถวายนะกระเป๋าตังค์อย่ามาใกล้นะเดี๋ยวท่านเป็นอาบัตินะ เราจะเป็นบาปเป็นกรรมด้วยนะครับ
ปัจจัยไม่ใส่นะครับ เงยหน้าขึ้นเลยนะครับเงยหน้าขึ้นมองหลวงตาเลย
มีอะไรถวายยกสองมือเลยน้ำถวายไหมถ้าถวายยกสองมือเลยค่ะ มองกล้องเลยนะ
มองหน้าขึ้นเลยนะครับ
นี่ผมถ่ายให้แล้วมองกล้องผมนี่ ถ่ายเสร็จรีบวางเลยนะครับพนมมือรับพรนะครับตั้งจิตอธิษฐานนะครับ
โอ้ยพี่ เอาถึงผมถ่ายแล้วผมเป็น
เดินเลยนะพี่เดินนะถ่ายแล้วเดินเลยเด้อ
มองหลวงตาเลยนะครับยิ้มเลย
ถ่ายแล้วเดินเลยเด้ออย่าหยุดอย่าหยุดผมต้องถอยหลังตลอดอย่าหยุด
ให้เงินแก่หลวงตาเยอะๆให้สุขภาพแข็งแรงระวังไปเลยยกน้ำเลยพี่ น้ำด้วยท่านใดถวายต้องยกนะครับต้องยกยกขึ้นยกขึ้น เดี๋ยวน้ำถวายเสร็จแบ่งไปให้น้ำคนที่บ้านได้นะครับขวดสองขวด
ยกสองมือเลยนะครับยกสองมือเลยนะครับ
แล้วจะมีเจ้าหน้าที่เก็บนะครับเดี๋ยวมอบให้โรงพยาบาลเลยน้ำเนี่ย
ถอดหมวกด้วยครับถอดหมวกด้วยลูกถอดหมวกก่อน หลวงตาจะได้ขอให้พรให้ได้นะถอดหมวกด้วย
พนมมือขึ้นครับพนมมือขึ้นเงยหน้าขึ้นเลยเงยหน้าขึ้นเลย
น้ำถวายไหมน้ำจะถวายก็ยกน้ำด้วยนะ จะถวายน้ำยกน้ำเลยจ้ะ ถวายน้ำยกน้ำถวายนมยกนมน้ำไม่มีอะไรก็10
ต่อได้เลยนะครับต่อได้เลย
นิ้วพนมนะครับ ถอดหมวกให้ลูกด้วยจ้าถอดหมวกให้ลูกด้วยหลวงตาจะได้ขอให้พรให้ได้
ยิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อยลูก
ยิ้มหน่อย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 
ยิ้มยิ้ม
อ๋อให้
ยิ้มยิ้มให้ปูหน่อยยิ้มให้ปูหน่อย
ทันพอดีเลยโอ้ภาพสวยจริงๆเลย เดินแล้วครับถ่ายแล้วเดินครับผู้หญิงไม่แช่ครับไม่แช่ถ่ายแล้วต้องเดินจ้าต้องเดิน นี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับผ่านทาง Facebook Live ในเพจทั่วไทยนิวนะครับ แล้วก็ทางช่อง YouTube ของทั่วไทยนิวที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่ในขณะนี้นะครับ อีกประมาณ 60 เมตรนะฮะจะถึงทางเข้าโรงพยาบาลนะฮะท่านก็จะเข้าพัก นะครับที่โรงพยาบาลนะครับ
ต้องยกหัวก่อนว่า ไง
เดินพี่ป๊อปไปเลย เก็บภาพหน่อย พี่หมอขอภาพใบขอภาพตอนถวายบาตรใบ ครับ โอเค
ใส่กันหน้าเลยนะ
ไปเลยไปเลย
ใกล้ไปจัง ใกล้ไปจัง
โอ้โดนเข็ม ระวังนะครับระวังมันเดินตีคู่ท่าน
เพียบเลย
โอ้โหนกมาเต็มหลังคานะครับบินมาเต็มโรงพยาบาลเลยนะครับนี่
นกนางแอ่นมาเต็มโรงหลังคาโรงพยาบาลเลย
โอ้โห
เมื่อวานไม่มีนะไม่เห็นนะ
เมื่อวานไม่มี นกบินเต็มหลังคาโรงพยาบาลเลยครับหลวงตา เมื่อวานไม่มีนะ สงสัยบินมารับพรนะฮะ
ใช่ใช่ นกนางแอ่นเขาเนี่ย
นกนางแอ่น โอ้เหลือเชื่อนะฮะ
เต็มหลังคาโรงพยาบาล
อนุโมทนาบุญด้วยนะครับ อย่ากราบอย่ากราบเดี๋ยวชนท่านเดี๋ยวชนท่านเดี๋ยวชน เงยหน้าอย่ากราบกราบแล้วเดี๋ยวชนท่านนะ
โอ้โหดูเต็มเลยดูดิ
โอ้โหนี่ฮะท่านชมครับ
โอ้ยดูเทพของตาเดินมาถึงโรงพยาบาลแล้วบินกันป้นเลย
โอ้โห เหลือเชื่อนะครับนี่ มาเก็บภาพทันกันไหม โอ้โหเหลือเชื่อนะ
หลง เอาคนหลักเอาคนหลัก เขาหลงมาทางนี้ คุณเอา เหมือนหมดในสอบว่ามาเอาในเรื่องหมดจะทางออก โอ้ย จัดสถานที่อีกไปได้บอกว่าเอาเนี่ยกูจะพักออกก่อนกันเลย
ประตูยาครับประตูยา มาเข้ามานี่เลยเร็วมาท่านขอให้พรพ่อมาเร็ว เอานั่งเลยพนมมือเลยพ่อสาธุเอาคนสุดท้ายพอดี
มาพักเลยลูก
นิมนต์ครับนิมนต์เข้านะครับ โอเคปิดประตูเลยพี่ปิดประตูเลยปิดประตูก่อน ครับอนุโมทนาบุญกันทุกท่านโอ้พี่มิมี่มาส่งถึงที่เลยนะ
ทุกท่านค่ะ
ครับผมขอบคุณมากอนุโมทนาบุญด้วยมาตามมาทำโรงทานแล้วก็อีกหลาย ๆ อย่างนะครับ ที่โอ้ที่ทีมพี่มิมี่เนี่ยมาทำเนาะอนุโมทนาบุญด้วยนะฮะ นี่คือภาพบรรยากาศสด ๆ นะครับ ภายในโรงพยาบาลแม่สะเรียงนะฮะหลวงตาบุญชื่นก็เข้าไปนะครับ ยันห้องพักสงฆ์นะครับ ของตึกชายนะครับ ที่ โรงพยาบาลจัดเตรียมไว้ให้นะ ใครที่เข้าไปชมนะที่ผมโพสต์ไว้นะก็จะมีภาพนะครับ เราไปเปิดวาร์ปภาพนะฮะห้องพัก รักษาของตาบุญชื่นมาให้แล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์ อยู่กันที่ด้านหน้าของโรงเรียนโรงพยาบาลแม่สะเรียงนะฮะอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆนะครับ เช้าวันนี้ทะเลหมอกเยอะมากนะฮะ จะสังเกตเห็นบริเวณภูเขานะฮะนี่มุมขวาของกล้องนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วทะเลหมอกยังเต็มภูเขาอยู่เลย นะครับ ตามถนนก็ยังเยอะอยู่นะฮะ 7:42 นาทีสวัสดีทุกท่านครับ